ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร เธอยังคงสดใสได้ยังเหลือ เชื่อ เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ทุกอย่างฉันดูเหมือนฝัน ตั้งแต่เราได้พบกัน เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเอ่ย แม้เวลา จะพ้นไปพ้นไปนานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร เธอยังคงสดใสได้ยังเหลือเชื่อ เสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไรรู้สึกดีและดีทุกๆเมื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อ เลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยเท่าไรรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ทุกอย่างฉันดูเหมือนฝัน ตั้งแต่เราได้พบกัน เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเอ่ย แม้เวลา จะพ้นไปพ้นไปนานสักเท่าไรเท่าไรไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเบื่อเลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคยต่อให้ใครจะสวยแค่ไหนรู้ไหมว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
นี่คือบิวกิ้นขับอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ในงาน แต่ว่ารถ บังคับอยู่อยู่ข้างนอก
ครับอยู่ตรงนี้แต่รถอยู่ข้างนอก
พีพีนั่งอยู่ข้างในรถด้วยนะคะ นี่ นี่คือนวัตกรรม
นวัตกรรม
เทคโนโลยีโลกของเกมนี้นะคะ ให้ทั้งคู่จ้องตากันค่ะ พี่ขอแบบตาหวานๆได้ไหมแบบจ้องกันแล้วแบบ สมมุติแบบเราหลงรักคนนี้มากๆเลย ได้ป่ะ
จะพยายามจะพยายาม
หนึ่งสองสาม
ขี้โกงอะ
อาคิดว่าใครชนะเมื่อกี้ใครชนะ อา
ไม่จริงครับ
ดูนะครับ เป็นพยานด้วยนะครับ
นี่เสียจริงมากๆ ไป สอง สนุกดีนะ
สนุกมาก สวัสดีครับ ผมพีพีนะครับ
ผมบิวกิ้นครับ
ก็อย่าลืมมาเจอกันที่งาน AIS ห้าจี ที่หนึ่งตัวจริงนะครับ ที่สามย่านมิตรทาวน์ครับผม
แล้วก็ถ้าจะลงรูปก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก เอ เอส ห้า จี ที่หนึ่งตัวจริง X bkpp ด้วยนะครับ
ครับผม ยังไงก็มาเจอกันนะครับ
ขอเสียงให้พี่ๆหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ